เอ่อเอาขยับมาหน่อยได้ไหมเร็ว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 
กินแล้ว
แต่ใจนี้ทำไมอ่ะ
อ่ะล้อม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 มาอยู่ข้างใน
มันจะดับ
พี่หัวนี่มันจะดับแล้วเธอยังไม่ได้อันหนึ่งเลย บอกแล้วว่าต้องจุดพร้อมๆกัน
ไม่มีเข้าไปข้างหน้า
คนที่จะเป่าอะคือนานาใช่ไหม
ไม่นะนะเดี๋ยวเราจะ
ได้แล้วเอ้า
อ้าว อ่าตามคนเลย
อ่าอธิษฐานอธิษฐาน
ใครบ้างใครบ้างเร็ว
อ่ะสามคนขยับมาตรงกลางหน่อยเราจะขอถ่ายรูป
สามคนสามคนสามคน
birthday girl เร็วหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะอ่ะทุกคนรวมกันทุกคนรวมกัน แล้วทุกคนรวมนานามาด้วยแล้วหนึ่งสองสามโอเคอ่ะอธิษฐานเป่าเป่า
ไม่รู้ว่าเกิดใครเนี่ย
มาเป่าพร้อมกันเป่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
เป็นนางสาวแล้ว
ฮะ
เป็นนางสาว
สาวเดี๋ยวสามคนนี้แก่สุดเป็นนางสาวก่อน
ใครแก่สุดดี
จะมีเลย เบมี
มีแล้วหนูแล้วพี่
เบมีเป็นพี่น้องพิมพ์สองวันปะสองยี่ยี่สิบเท่าไหร่
ใช่ อ๋อเหรอ ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดวันเหรอยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ดอันนี้ยี่สิบเก้าแล้วอันนี้
อ่า สิบสองมกรา
สิบสองมกราจะใกล้ๆใครเด็กสุด
แล้วใครเด็กสุดคะปีนี้ อาทิตย์นานา อาทิตย์ดิ ไม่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 
ไม่ไม่ทำในปีนี้ใช่ไหม
ไม่นับไม่นับ หนูนิตา
เมษา
ค่ะ
ตี้เกิดเดือนอะไรมีนา
ค่ะ
มันหย่อนลงไปตรงนี้แล้ว กุมภาเหรอ
อ่ะมีดมีด
อ่ะเดี๋ยวเอามีดมา
ให้เด็กหยิบช็อกโกแลตไปกินก่อนเลยมา
ว้าว นี่ช็อกโกแลตดูไบกินได้
โอ้ยนี่ช็อกโกแลตดูไบเหรอ ชนชนชน
ชนชน
เชิ
ชน
ญ
เก้าเมษา
อาพี่ตี้ทำอะไรใช่ไหม
อ๋อแข็ง
แข็งนอกตู้เย็น
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่ปูปูไม่เคยกินเลยใช่ไหม
ไม่เคยกินใช่ไหม
อร่อยมาก เคยไปกิน
อร่อยไหมไม่มีอร่อยไหม
เคยไปกินที่อเมริกาค่ะ ไม่อร่อยเลย อันนี้อร่อยมาก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อร่อย
อ่ะมีแบบหัวใจไหมคุณแม่เอามาเสิร์ฟหน่อย
ยาวอย่างเดียว
เหรอไปกินที่อเมริกาแพงมากไอ้ร้านไอ้ช็อกโกแลตดูไบอ่ะ
เพราะว่า
อร่อยไหมลูก
หาซีนไม่เจอ
อ่ะมีแต่จานใหญ่ๆนะจานเล็กไม่มี
เออเอาไปเลย
ดึงแล้วไหลนะ
ลาวา ลาวา
ไม่ไหล
มันนี่ใส่ซิงค์เลย
มันคือเค้กอะไรเหรอคะ แต่พี่คัสตาร์ดสตรอเบอรี่ป่ะ
ช็อกช็อกโกแลตไทเฟิล
นี่ไงอ่ะนี่ให้นานาอันหนึ่ง
เมื่อกี้กัดช็อกโกแลตดูไบไปฟันแทบหัก
มันแข็งเลยนะพี่
แต่ว่าอร่อยมาก
ได้ไหมนะพึ่ง
ข้างบนมันแอบแข็งอะ
เอามาใกล้มาเอามาใกล้ๆหน่อย
กดลงไปเลยกดลงไปเลย
อ่า
ช็อกโกแลตดูไบอร่อยมาก
มันไม่มีไอ้ที่นี่เนาะใหญ่ไปไหมอ่ะ
เด็กๆแบ่งๆกันนะสองคนต่อจาน
ครอบครัวละอันแล้วกัน
เออ
ครอบครัวละอัน
อ่ะ birthday girl ลองชิมก่อนสิอร่อยไหมเค้ก
อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลต trifle นะ
อาปูจ๋าให้ผู้ใหญ่ก่อนให้ผู้ใหญ่ก่อน
ไอ
เออ
สตรอเบอรี่ trifle
ให้คนที่แก่ นี่ไงให้แม่มีก่อน
ให้คุณแก่
แล้วก็ให้ปูจ๋า แล้วก็ให้พิมพ์ แล้วก็ให้คุณ
ยังไม่หักอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ใหญ่กินไหมคะ อันนี้ปูจ๋าก่อน
งั้นแหละไปกินเลยไปกินเลย
ไปแบ่งกับครอบครัวด้วยนะ
เด็กๆมา
แบ่งกัน
แบ่งกับพ่อแม่ด้วย
ที่แบ่งกับ
ว้ายเละอ่ะ
แบ่งกับอาทิตย์ได้ไหมลูก อ่ะอังไปก่อน
เดี๋ยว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 อ่ะแป๊บนึงครีมมันหลุดครีมมันหลุด
เหลวเปลวเงี้ยคุณแม่
ฮะครีมมันหลุด
เค้กเป็นไงชิมแล้วรีวิวด้วยเหรอ
ครีมที่ชิมเค้กแล้วบอกนะไม่รู้ไม่เดี๋ยวกิน
ว้าวอร่อยมากค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อยมาก
อันอันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
จริงใจมากเลย
พี่ให้ให้ให้ปาร์ตี้เยอะหน่อยเขาแบ่งกับอาทิตย์
ต้องเลยเหรอ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวขายเลย เดี๋ยวป้ากวางขาย
หรือว่าจะคนละจานไม่เอา
คนละจานมะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยปะ
อร่อยฮะ
ครับ
มันคือครีมอะไรอะฮะ
ไม่เอาเหรอ
มันเรียกว่าสตรอเบอรี่ trifle
อันนี้เหรอคะ
อร่อยมากเลย
เค้กเค้กค่ะ
มาชิมดูมะ
ต้องลองนะครับ ต้องลอง
นี่ยังทำเองยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้ลองชิมเลย
ข้าวครีมมันทำมาจากอะไร
โอ้มันเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับ
ครีมมัน
ข้างบนมันเบาๆ
ตรงตรงตรงกลางเป็นวานิลาซอส
ผู้เล่นผู้เล่น
แล้วข้างบนเป็นครีมสด
อร่อยมากครับ
เออ
อะไรซอสนะคะ
อ่ะเดี๋ยวป้ากวางเล่าให้ฟังชั้นล่างเป็นอะไรคะ
ชั้นล่างสุดเป็นเค้กช็อกโกแลต
ชั้นที่สอง
เป็นเอ่อเอ่อวานิลาซอสกับสตรอเบอรี่สด
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สามเป็นครีมสดสตรอเบอรี่สด
กินน้ำเปล่าเยอะ
ใช่
ระวังเอง
อ๋อครีมนี่ตัวเดียวกับที่ทำช็อกโกแลตเมื่อกี้ป่ะคะ
อร่อยมาก อันนี้มันเบา
ใช่ใช่
คือแบบมัน
ๆแม่เดี๋ยวยก
ครีมมันจะเบาๆ
ไม่หวาน
เบามาเบามา
คือเราต้องเลือกยี่ห้อครีมด้วยนะ
เอาจริงๆไม่รีวิวเลยเค้กเป็นไงช็อกโกแลต trifle
พึ่งเร็วชิม
ไม่ต้องรีวิวแล้วค่ะเราสั่งกินหมดแล้ว
หมดแล้วครับไม่ทัน
หวานน้อยหอมอร่อย
หมดแล้วค่ะ
เออถูก
ขายขายไหมขายไหม
เบียร์เบียร์ น้ำเปล่า
ขายฮะขายทันที
ขายเลย
ขาย
ออเดอร์ด่วน
ให้นะเบียร์ให้นะเบียร์นะอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เด็กจิ๋วอร่อยกว่าเค้กช็อกโกแลตดูไบไหมฮะ
หนูว่าอร่อยไปก่อนนะ
อร่อยกว่าอีกเหรอ
อยากบอกว่าเดี๋ยวจะมาสั่งมะกวางช็อกโกแลตดูไบ
อืม
นี่ไงก็บอก
น้ำผึ้งเอ้ยไม่ใช่นะเบียร์มีช้อนป่ะ
อร่อยมากเลยอะเค้กอะ
มันเบาๆนะ กินแป๊บเดียวก็หมด
คือมัน
ไหนขอชิมไหมแต่คุณแม่ไม่ชิมเหรอ
อ่าขอชิมเดี๋ยวให้น้ำผึ้งก่อน
ที่ไม่หวานแล้วแบบมันละละเลียด
ได้ได้ได้
ใครยังไม่ได้อ่ะ
ครับยังไม่ได้
กวางอร่อยมาก
ครับมาลูก
ครับไม่น่ากินครับไม่กินของหวาน
เขาไม่กินเขาโหครับกินให้ประมาณนิดนึงได้ไหมแล้วช็อกโกแลตดูไบฮะไม่เอาวิดีใจอ่ะขายหมด
อร่อยมากเลยครับพี่
อ่ะชิมชิมชิมดูสิจะทำขายไหม
ทำขายเลย
อื
กินไปแล้ว
ม
กินไปอันเล็กๆไปแล้ว อร่อย
ครีมเยอะไปหน่อยปะ
สตรอเบอรี่เยอะไปไหมเอ้ยน้อยไปไหม
ไม่ไม่ต้องสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เยอะๆถึงจะดีใช่ป่ะ
จะกินช็อกโกแลตดูไบ
อืมเอาเลยแล้วมีป่ะช็อกโกแลตดูไบนี่ไงนี่ไง
อยู่อเมริกาหวานมาก
แล้วเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
อยู่อเมริกาหวานมากอเมริกาหวานตับขาว
อืมอร่อยมากคุณแม่มันไม่หวานเลย
เออ มันไม่หวานจริง
อันนี้แบบอร่อยมากเข้มข้น
Recommend เลย
เอาช็อกโกแลตดูไบเมื่อกี้หายไปไหนสามมีสามชิ้น
ซื้อเถอะค่ะการันตี
หายไปไหน
มีอีกปะมีอีกปะ
ให้นานาไปอันหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีแล้วหมด
ออเดอร์ด่วน ออเดอร์ด่วน
หมดบ้านไปแล้ว
อันเนี้ยอร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวกลับอเมริกาไม่ทัน เดี๋ยวแซงคิวให้
โอ้งั้นออเดอร์เลย ออเดอร์เลย
เสียงหลงเลย
เออว่าครีมมันจืดอ่ะ
เรียกว่าอะไรนะคะคุณกวาง
ไทรเฟอร์
ได้เวลา
สตรอเบอรี่ trifle แต่มันก็
ของขวัญ
คือสตรอเบอรี่
ของขวัญเอายัง
trifle มันจะเป็นแบบ
เอาเลยไหม
ข้างล่างเป็นเค้ก
แม่ให้ของขวัญกันเลยนะ
แล้วก็ได้ได้แล้วก็ใส่คัสตาร์ดหรือวานิลาซอสอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นครีมแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่
ไหนของขวัญวันเกิด
ของพิมพ์ก่อนนะคะ
อุ้ย ผู้จ๋าเลือกเองเลยใช่ไหม
ใช่ ของทุกคนหนูเลือกเองหมดเลย
จากอเมริกาเลยเปล่า
ใช่
อาจจะเก็บให้ใคร
อันนี้อันนี้ให้ปูจ๋า
ว้าวขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ของพิม
แม่มีอันนี้ให้แม่มีอันนี้ให้แม่มี
เริ่มแกะเลยหรือเปล่า
อ่ะให้ของขวัญกัน
แกะเลยค่ะ
ของผู้จ๋า
อ่ะแกะแกะแกะ
แกะเลยนะ
แกะเทียโคนแกะเทียโคนนะ
อ่ะปูจ๋าแกะก่อนก็ได้
อาจจะ
แล้วของนานามีไหมของนานา ไม่มี
คุณซื้อให้นานาปะ
ไม่เย็นหนัก
มีไงของเล่นไง
สบายใช่ไหม
อุ้ยแกะไม่สวยเลยค่ะ คนห่อตั้งใจมากแต่ว่า
แม่ห่อ
เฮ้ย
นี่เลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นอะอะไรอะแกะเลยเนี่ยอันนี้แบบไม่ได้ห่อ
นี่ก็แก่แล้ว
มาแกะเลยนะ
เดี๋ยวเจียวแกะเลย
ว้าแม่ตก
มันคืออะไรคะ
สร้อยข้อมือค่ะ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ยชอบมาก
อ๋อ
มันเหมือนนางเงือกเอเรียล
เป็น mermaid mermaid mermaid
น้องพิมเจาะแล้วเนี่ย
เราจะแกะยังไง
เจาะ
ได้ประมาณนี้ไม่เดือน
จ๋าเลือกเอง
อ๋อซื้อจากดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว แกะยังไงคะ
<laughs> อ่ะคุณแม่มาช่วยปูจ๋าแกะหน่อย
ไหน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 มาช่วยแกะเหรอ
เอากรรไกรมาหน่อยกรรไกรมาหน่อย
ห่ออย่างแน่น
ฉีกเลยฉีกเลยมันมันไม่
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
อุ๊ยอยากทำให้แม่เป็นคนปกติไม่เอา
mermaid เหรอ
โหน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมากอะสวยมากอะอลังการเวอร์อะ
อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรนะ
เป็นสบู่เป็นสบู่
สบู่
และมี bath bomb
ดูดิ สบู่ด้วย
แล้วก็น้ำหอม
อุ้ย
แล้วก็ แล้วก็ตุ๊กตาตุ๊กตา
ตุ๊กตาสีชมพูด้วยชอบ
น้ำหอมเนี่ยเดาว่าผู้จ๋าต้องชอบกลิ่นหวานหวานๆก็เลยเอากลิ่นนี้มียังกลิ่นนี้ยัง
ใช่ น่ารักมากเลย ยังไม่มีเลย
เอ้ย
กลัวซ้ำกลัวซ้ำ
ฉีดเลยฉีดเลย
ฉีดเลยฉีดเลย
หอมไหมหอมไหม
หอมมาก
อันนี้ของเมมิของเมมิจะคล้ายกัน
ของเมมีไหน
ไทย
อ่าของเมมี่เป็นอะไรคะ
พูดจาขอดมได้ไหมอ่ะ
ขอดมขอดม
ขอดม
ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก
ขอดมหน่อยได้ปะ
ขอดมหน่อย
เลย
ดมดมที่ตัวนี้เลย
นี่ไงเขาฉีดแล้วเขาฉีดแล้ว
อุ้ยได้กินแบบนี้เลยหอมมาก
เฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เออ หอม
อันนี้หน่อยว่ามี
นี่ไงของเมมิ
ในของเมมี
น่ารัก
น่ารักมาเป็นบอทีส
เหมือนของปูจ๋าเป๊ะเลย
แต่ว่าคนละสี
ไม่เหมือนคนละสีคนละคนละ
คนละสี
โอเคคนต่อไป
นี่ไง นี่ไงอ่ะ
เอาของหนูล่ะ
แล้วก็
มีอะไรอีกครับเมมิ
มีอะไรอีกคะเอามาดูเร็ว มีหลายสิ่งนะ
น่ารักอ่ะ
สบู่หมา
อันนี้สบู่สบู่
เป็นสบู่ เป็นรูปคออุ้มอุ้มเท้าหมา
แล้วก็มีน้ำหอม
เอาฉีดเลยฉีดเลย
เอ่อ body mist
เป็นอย่างนั้นจริงๆแม่ง
ใช้ป่ะ
ใช้ไม่
เป็นเมืองที่แบบ
ไม่เคยใช้
ใช้ไม่เคย
เออใช้วันไหนไม่อาบน้ำก็ใช้
ลองใช้ดู
ขอลอง ดมซิดมดม
ดมเฉย
วันที่ไม่อาบน้ หอม
ไม่เลือกกลิ่นนี้ให้เพราะว่ามันจะแบบสดชื่นสดชื่น เพราะคิดว่ามันไม่หวานหวานอันหวานหวานให้ผู้จ๋าไม่มีน่าจะเป็นแบบแนวสดชื่นสดชื่น
มีไม่ใช้เลยเหรอน้ำหอม
ไม่เคยใช้
อันนี้ของเรมี
นี่ของเมมี
อ่า
เฮ้ยอันนี้เครดิตฝาไม่
โอ้ย
อะไรอ่ะว้า
เครดิตฝาป้อนด้วยนะ
ว
น่ารักน่ารัก ป่าป้อนเป็นคนเลือกนะนี่เขาไม่ได้เลือก
ผม
คือกิมอนสเตอร์
ไม่ตอนแรกเดี๋ยว
ใส่เลยอุ้ยน่ารักมากอะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
อยากได้สร้อยอยู่พอดีเลยอะ
พี่มุกตอนแรกผมไม่รู้ว่าคือยังคิดเจี๊ยบเมนี่เขายังใส่เสื้ออย่างนี้อยู่ปะวะก็ก็เห็นเขาแบบเป็นลีดไงแล้วแบบเชี่ยเราซื้อดีปะวะ
ก็เลยเป็นเปิดดูไอจี
ก็เปิดดูว่า มัน
พี่ป้อนได้วะได้ได้
เออยังคิดว่าเขายังใส่อยู่ปะวะแต่แต่ตัวนี้แพงมากนะครับ
อันนี้ของนิตา
เฮ้ย
ของอา
แกะเลยแกะเลย
อย่าเลย เดือซ้ำ
หัว
ทำไงอ่ะ
อ๋อตอนซื้ออะเรายังไม่ได้ต่อหูเออ
ใช่ ใช่
ตุ้มหู
โอ้ยน่ารักเหมือนกัน
เหมือนกันไหม คล้ายๆกัน
นี่ยังใส่อยู่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ใส่
คล้ายๆกัน
ใช่ไหมใส่ใช่ไหม
อ๋อเป็นตุ้มหู
น่ารัก
มาก
น่ารัก
อันนี้เป็นเสื้อเหรอ
โอ้คุกกี้กับนม
น่ารักจังหมอ
อันนี้คือรออยู่ใช่ไหม
เฮ้ยผู้ชายไม่ได้
เอาวะเอาวะเอาวะ
ไม่ผู้ชายเขาไม่ให้กัน
คุกกี้กับนม
ผู้ชายยืน
จะมาทำอะไรตรงนี้
เออมาทำไมเนี่ยของขวัญ
เลือกแรกของมันใหญ่
ไม่มีไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง
หนึ่งไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง
ไม่มีไม่มี
ทุกคนเลือกกันเลือกกันเลือกเลยสี่คนคนละ
กับ
ได้หมดได้หมดเออ
เส้นต้องม่วงเลยปะ
ต้องม่วงเลยไหม
เราอันนี้
คนละเส้นคนละเส้น
ได้สีนี้แหละ
เราขออันแรก
คนละเส้นคนละเส้นหมด
อ๋อ
แกะไงอ่ะ
โซมันเป็นอะไรอ่ะโซดิแอกเหรอ ไม่ใช่
ใส่มูปะ
เป็นมู เอ้ย
อ๋
อ๋อ
ไม่มูไม่มูแต่ว่าสวยๆ
อ
อ๋อ มันคือสายสิญจน์ฝรั่ง
ไม่ไม่
ใส่
ใส่สินปะล่ะ
เฮ้ยคุณจ๋าเลือกสีมาให้เพื่อน
แกะไงอ่ะ
งอกระดาษได้ไหมจิ๋วงอกระดาษ
มันนี่แม่แกะให้ไหมเดี๋ยวพัง
แกะไม่เป็น
ค่ะอ่ะอันนี้
งอกระดาษ
นี่เอาใครเอาสีนี้เออแต่
หนูหนูหนูต้องสีม่วงแล้วไหม
อ่ะนิตาเอาสีไหนป้าก่อนแกะให้
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ของหนูอันนี้ค่ะ
น่ารักมาก
ต้องนายอันนี้นิตาต้องอันนี้แล้วล่ะ
อันนี้ใครให้ครับปู
ไม่มีค่ะ
ไม่มีให้
อืม
อะไรอ่ะ เป็นรูปอะไร
นี่เดี๋ยวลูกอูถ่ายก่อน
น่ารักอ่ะ
เอากล้องของหนูมานั่นนะ
เกิดตามวันเกิด
เป็นรูปอะไรครับเด็กจิ๋ว
สร้อยตามราศีปะ
มันคือเขียนว่าอะไรลูกมองเห็นไหม
ใช่ อ๋อของหนูเมธวะของหนูธน
เป็นราศีวันเกิด คนละคนละอันกันอันเดียวกันอันเดียวกันเราอันเดียวกัน
ู ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้นี่บัง Capricorn ใช่ไหม Capricorn
หนูเกิดราศีธนู
เออ
แต่ว่าอันนี้ได้อยู่ ได้ได้เหมือนกัน
ของหนูเป็นอะไร
เดี๋ยวแล้วพวกผู้ชายนี่ไม่ได้เลยเลยเหรอะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเธอเกิดปลายปีเขาเกิดต้นต้นเดือนมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของผู้ชายเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายจะมีของของฝากจากอเมริกา
อันนี้ของอาทิตย์กับครับ
อาทิตย์กับครับ อ๋อเฮ้ย ถูกใจว่ะอดีแดนเลยนะทำไมของตีไม่เหมือนของเขาอ่ะ
เป็นอะไรอะ ยกไม่เป็นไรเพราะว่าคิดว่าเขาคงได้ใช้เพราะมันเป็นนักบอลแบบใส่ของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อน
เฮ้ย สวยอ่ะ ชอบไหมกรีดทำไม
อะไรคะ
เป็นเป็นไม่ไม่ไม่ใส่ใจไม่ใช่ ไม่คิดว่าแบบคงได้ใช้เพราะว่าแบบไปเตะบอลไงใส่ของใส่ของไงนี่แบบไปโรงเรียนก็แบบใส่ขวดน้ำกินไง
อ๋อ
เอออะไรล่ะ
เขาคิดมาแล้วนัก
ปิดมาแล้ว
นักบอลให้ถุง อันนี้นักเรียนให้กระติกน้ำเข้าใจหรือยัง
เอาแต่ครับก็เลิกเตะบอลแล้วนะ ใช่ไหม
ยังเล่นอยู่อะ ดีไหมชอบไหม โอเค
ชอบไหมปาร์ตี้
ขอบคุณเพื่อนด้วยสิ
เออ thank you thank you
เดี๋ยวนี่อะไรดูดิ
เฮ้ย อันนี้กินเบียร์มา
แน่ดู
เมาแล้วอะ ฟังพูดไม่รู้เรื่องกินเบียร์เข้าไป
เนี่ย
ผมเขานี่แบบว่าเกาหลีมากเลย
พี่ครับเป็นอะไรนะนะพี่ครับเป็นอะไร
นี่ อ่าทุกคนโชว์
เหมือนนิตาพอหนูเกิดเดือนเดียวกัน
อันนี้ของของเมมิใช่ป่ะ เมมิแจกอ่าอันนี้
ใช่ เหมือนของนิตา
ราศีอะไรคะ
เมธ
เมษอันนี้ราศี
เมษใช่ น่ารักมากอะชอบ
ธนูใช่ไหมอันนี้จากเมมิจากปูจ๋า
มันไปดูแต่ละเว็บไซต์ไม่เหมือนกันอะที่จริงหนูราศีกรกฎ
ไม่เป็นแล้วแต่ไง
แล้วไปดูอีกเว็บไซต์มันก็มีนไม่รู้แล้ว
มันจะไม่รู้ว่าเราอะไรสักอย่างแหละ
น่ารักอะ
อะเร็วถ่ายรูปกับของขวัญทีนึงมารวมกันรวมกัน ถ่ายรูปเด็กถ่ายรูปรวมกับของขวัญเร็ว
อานานา เอาอะไรคะ
เอาผู้ชายเบียดเบียดกันหน่อยเร็ว ชิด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 
ไม่มี
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปอาทิตย์เหยียบอีกหน่อยอาทิตย์เหยียบอีกหน่อย
นันนาไปถามน้าหลินว่าอร่อยเหรอคะ
อายุสิบแปดแล้วถึงจะอร่อยนะคะก่อนอายุสิบแปด
อาทิตย์
จิ๋วเหยียบไปหาครับหน่อยจิ๋วเหยียบหาครับหน่อยจิ๋ว
เอวขยับมาติดกับครับหน่อยเอามาแล้วอาทิตย์ต้องติดกับพี่ตี้หน่อย
เบียดมาเบียดมาเบียดมา
ปูเบียดมาทางจิ๋วหน่อย
เบียดเบียดมาหน่อยนี่ตาเดี๋ยวตกขอบ มันติดอาหารไง เบียดกันกว่านี้อีกได้ไหมอะ
เบียดเบียดอีกเบียดอีก
หนึ่งเอานี่เราเข้ามาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอะอะยิ้มอะอะไรเลยลูกเผื่อบางคนหลับตา
อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ถูกใจไหมครับเด็กจิ๋ว
ถูกใจมากตอนนี้หนูแบบชอบสร้อยข้อมือชอบอะไรอย่างงี้อยู่อะแต่เมื่อเช้าถอดเพราะว่าโดนหมากัดเต็มเลยดูดิ
อุ้ย
ฮะ
อันนี้หายแล้วเริ่มหายแล้ว
วาย
เนี่ยโดนหมากัดเต็มเลยก็เลยถอดสร้อยออกแต่หนูชอบใส่สร้อยมากช่วงนี้
น่ารักมากเลยอะไหนมาดูดิ
น่ารักน่ารักมากอะหนูว่าหนูชอบอันนี้มากอะ
คือมันมีหอยหอยคู่เนี่ยที่ที่ที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็น
ดีมาก ใช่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 ที่ตรงปลายอะน่ารักมาก
เมืองปลาเนี่ยมันจะเป็นหอยเชลล์คู่เห็นป่ะม้าน้ำ
แล้วก็เป็นแบบ part of your world
mermaid แล้วไอตัวปลามันชื่อเลยนะโฟลเดอร์ใช่ไหมอ๋อน่ารัก
น่ารักมากอะหนูชอบนี้ที่สุดนะ อันนี้ก็น่ารัก
อุ้ยเนี่ยเขาชอบไอ้พวกเครื่องประดับเนี่ย ถ้าตอนนี้ไปดิสนีย์แลนด์นะ สงสัยหมดหลายตังค์
เออถ้าตอนนั้นน่ะแม่
เพราะว่าตอนนั้นที่ไปอ่ะ มีของน่ารักเยอะรวมทั้งของแพนโดล่าด้วย
ไหนต้องไปซื้อชาม
แล้วตอนนั้นเขายังไม่ได้เข้าสู่
ชาม
เออถ้าตอนนั้นไปนะแม่หมดตัว
วงการ แต่ตอนนั้นก็เปลืองหมดเหมือนกัน เพราะว่าเขาซื้อตุ๊กตา
อืม
มิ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 
นี้
เรา
แจก
อุ้ยน่ารักมากมันมีแบบ
นี่มาแล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์
นี่นี่ใส่เลยใส่เลยหนูชอบมากชอบมาก
เฮ้ยมันใส่ยังไงวะพิมพ์มันมันต้องบีบ อ๋อกดกดมา
ตัดมาพวกผู้ชาย ยืนงงอยู่
กดกดแล้วดึงนะอุ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะน่ารักมากแต่ว่ามือมันเลอะวินนี่ไปหน่อย
แล้ววินลอยฟัน
อ่ะดูกันดูกัน
มันเป็นสร้อยข้อมือเหรอ
ใช่ น่ารักมาก ใส่รองเท้าให้หน่อย
โอ้ย
น่ารักมากอ่ะน่ารักมาก ถ้าไม่ติดรอยวินนี่
อุ้ยมีเพชร มันอยู่ในเส้นเดียวกันนะลูก
แม่จะฆ่าหนูเหรอ
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
เออ
เอาผมไปเอาผมไป
เจ็บ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบนี้มากอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเผลอให้วินนี่กัดนะลูก
อืม ก็เมื่อเช้าหนูก็ถอดสร้อยเขาเล่นกับวินนี่ น่ารักมากอ่ะ ชอบชอบชอบ love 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 love
ดึงลงไปดีๆ
นี่มีมานานด้วยอ่ะแม่
เออ เห็นแล้ว
น่ารักมากอ่ะ
นี่ไง
ชอบชอบชอบที่สุด
นี่ของตาสีอะไร อุ้ยนี่ตาพลอยสีขาวใช่ป่ะ หรือมันกลับข้างไหนดูดิ
อืม สีขาว
ขาวแดง แดง